โอเคสำหรับใครกำลังมองหาร้านขายของเกม Fisch ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มตังฟาร์มเวลทำเบ็ดเราขอนำเสนอร้านนี้เลยวาเฟอร์ช็อปไม่โกงไม่ผิดแน่นอนปลอดภัย100%พวกเราก็ซื้อปลามาแจกคนดูจากร้านนี้ ก็อย่าลืมไปเจอกันทุกคนลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะมา สุ่มตะเกียงใหม่เพราะว่าเก่าเราใช้เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดูว่าตะเกียง แฟรี่เนี่ยมันจะออกยากแค่ไหนโอเคเริ่มเลย ปุ๊บ แล้วก็ จะมาสุ่มกันที่เมืองหนึ่งนะ เพราะว่าตัวเนี้ยNPC ตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงประภาคารตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงมาตรงนี้ บางทีมันก็ถ้ามืดมืดมืดมันก็จะไปอยู่ที่อื่นไม่รู้มันไปไหนที่มันก็หายไปเลยนะแล้วถ้าเจอก็มาสุ่มมันได้เลย มาดูกันว่าแฟรี่จะออกยากไหม เพราะเราสุ่มมาแต่เกมเปิดจนวันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ออกเลย อันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะมาสุ่มมันดูที่ว่า จะออก จะกี่ทีออก คนดูได้อันเดิมเลยเป็นบูไบเฮ้ยเฮ้ยตกฮัลโหล นะก็เพราะอย่างเงี้ยก็เลยไม่ออกไงเพราะว่าเนี่ย ดูทุกคนดู นะ พอเราจะทำอะไรสักอย่างนะโตะนะตลอดเลย
Yeah.
เฮ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขึ้นยังไงทีเนี้ย ขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะมันสูงไป อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้ทุกคนลำบากลำบนเลยแล้วตอนนี้เป็นแรงมันแหลกด้วยเซิร์ฟมันแหลกแหลก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อาจจะตัวแย่เร็วๆนี้ หาทางขึ้นไม่เจอ เฮ้ยจะถึงละ เฮ้ย จึ๊บจึ๊บ นะหลังจากนั้นเราก็หาทางขึ้นเจอนะทุกคนที่ก็เป็นการสอน น้องๆไปเอา โคมไฟไปในตัวแหละที่ไหนได้พี่ตกน้ำ ปุ๊บ มา แล้วลุงเขาก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลย แต่ทุกคนหวังว่ารอบนี้พี่จะไม่ตกน้ำอีกแล้วนะ แล้วก็คลิกไปรัวๆเลยเสียค่ารอบละ1,000 โอ้สีพิงค์พิง โอ้ตะเกียงลาวาอีกแล้ว ว่าได้ paper ได้กระดาษนี่มันเหมือนโคมไฟ ญี่ปุ่นเลย โอ้ได้ small อีกแล้ว เมื่อไหร่แฟรี่จะมาทุกคน เหมือนจะไม่ออกเลย จริงไบต์มันก็สว่างแล้วนะ เท่าที่เราสังเกตดู โอ้ยได้คาโม่คาโม่คืออะไรเนี่ยทำไมมันเหมือนมีอะไรสักอย่างสาหร่ายสปารูริน่าเกาะอยู่ ไว้ เหมือนเขาไม่อยากขายให้เราเลยดูจากหน้าตาเขาสิทุกคน หน้าพี่ก็เหมือนง่วงๆเลย แต่พี่ไม่ง่วงนะน้อง จะออกยากน่าดู โอ้ยทุกคนได้แล้วแฟรี่โอ้โหกว่าจะออกนะ ก็เสียเงินไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะแฟรี่นะมันเคยแบบหล่นไปอยู่ตรงใต้ประมาณใต้ขาใต้เอวนะ อันนี้คือแฟรี่นะทุกคนพอเราซูมดูแล้วมันก็คือ ก้อนดาวเสาร์ทุกคนนะมันไม่เหมือนแฟรี่นะ แฟรี่ในความหมายของพี่มันก็คือนางฟ้าไม่ใช่หรอมันเป็น ก้อนก้อนกลมๆแบบนี้นะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะลองเอาออกสิ นี่เราสามารถปิดได้ดูซิว่าจะสว่างแค่ไหนเปิดซิ มันก็สว่างอีกนะทุกคน นะ ก็สุ่มไปค่อนข้างเยอะเลยกว่าจะได้แฟรี่มา คนก็ลองมาสุ่มดูแล้วลองบอกพี่ด้วยนะว่าน้องเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่บางคนทีเดียวได้ก็มี พี่เนี่ยสุ่มตั้งแต่เกมเปิดนะยังไม่ได้เพิ่งมาได้วันนี้เนี่ย เป็นนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัว ทุกคนไปก่อนอ้าว โอ้ยผีหลอกมันหายไปไหนแล้วรู้ทุกคนไอ้แก่มันหายไปแล้วทุกคน เฮ้ย คนผีหลอกน้องเห็นเหมือนพี่ใช่ไหม นี่แสดงว่ามันมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ นะทุกคน โอเคนะทุกคนวันนี้อย่าลืมมาดู live stream ด้วยนะวันนี้เราจะ live stream ประมาณ6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเนาะก็บอกเลยว่าเราจะแจกกุญแจทุกคนด้วยคนละ10 อันไปเลย ก็ปลาที่เราสะสมมาตั้งนานแล้วแมนต้าตรงนี้ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยมาตินมากวนสีดำ ก็นี่อีกนี่ใหญ่ไหมทุกคนนี่ร่างสายฟ้าได้ด้วยโคตรเท่โคตรตึง ก็นี่อีกนี่เห็นไหมเราไปทำมาเนาะอย่าลืมมาดู live stream นะครับทุกคน6 โมงเย็นนะไม่รู้ว่าทุกคนเลิกเรียนกันกี่โมงนะน้องๆหนูๆก็ เม้นบอกด้วยกันว่า ผมเลิกเรียนกี่โมงนะพี่ได้จัดหาเวลามา stream ให้ทุกคนดูนั่นเองนะแล้วก็น้องๆหนูๆอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็สามารถเม้นบอกพี่ได้เช่นเดียวกันนะโอเคไหมแต่พี่ก็คิดว่าคลิปหน้าพี่อาจจะทำคลิปรีวิวเบ็ดใหม่เนี่ยเพราะว่าเบ็ดใหม่นี่ค่อนข้างโกงนะโอเคเดี๋ยว spoil ก่อนแล้วกันนะหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าคือความสามารถอะไรเนาะคือ ความสามารถของน้องเบ็ดตัวนี้มันก็คือ มันสามารถ มีวิญญาณลงไปจับปลาให้เราได้ด้วยแต่ว่าเราต้องตกครบ3 ครั้งก่อนนะ เราตอนนี้เหมือนเป็นเราวิญญาณมันหายไปทุกคนเดี๋ยวเอามาใหม่ก่อน ปุ๊บไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรนะทุกคนแต่จริงๆมันก็เห็นเขาบอกว่ามันก็ใช้ได้แล้วไม่เกี่ยวหรอกนะเอาใหม่ดิ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ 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 นี่เห็นไหม ถึงถ้าเราแต่งตัวไม่ค่อยน่ารักวิญญาณเราก็มันก็จะเมินๆตามเรา ปึ๊บ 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 เอ้ากดพลาดทุกคนทำไมดิ นี่ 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 ปึ๊บ กดได้แล้ว บอกเลยเบ็ดใหม่นี่โกง ไม่โกงเพราะอะไรรู้ไหมทำไมมันถึงดูโกงเพราะว่ามันราคาแพงด้วยไง เฮ้ยพี่ได้ปลามาตัวใหญ่มากเลยโอ้ยพี่เปิดสมุดใหม่ด้วย มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะความสามารถของเบ็ดนะอันนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วทุกคนนะดูนะเอ้ย พี่ได้หินเหล็กเฉยเลย บอกเลยเบ็ดนี้ถือว่าเป็นเบ็ดเมตาเลยนะเก็บเวลดีด้วย มาน้องก็จะถือปลาบนมือก็สุ่มมาให้เราอีกหนึ่งอย่างเห็นไหมแถมได้ XP ด้วยนะบอกเลยว่าเก็บเวลโคตรไวเลยทุกคนนะโอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บแล้วผมจะนับ